อยู่กับเป็ดไข่สาวใกล้ไข่ อายุ 5 เดือนครับ ฝูงนี้มีอยู่ 8,000 ตัวครับ มองไปแล้วจะเห็นความร่าเริงของเป็ด เป็ดกำลังตีปีกเล่นน้ำ บางตัวหาหอยหาข้าวเปลือกในนากินนะครับ บางตัวก็เล่นน้ำอย่างสบายใจนะครับ ขณะนี้กำลังสูบน้ำใหม่เข้ามานะครับ น้ำใหม่จากคลองชลประทานครับ เตรียมตัวครับ ที่จะจับแล้วก็ขนย้ายไปภาคอีสานครับ ทำไมต้องสูบน้ำนะครับ เราก็สำรวจนะครับ บริเวณนะครับ ที่จะให้เป็ดมากินอาหารนะครับ ว่ามีหอยหรือเปล่านั่น สีชมพูนะ มีไข่หอย ตรงนี้มีเปลือกหอยตาย แสดงว่ามีหอยบางส่วนนะครับ หนีเข้าไปในดิน ตรงนี้เคยมีหอย แล้วหอยบางส่วนเนี่ย หนีไปในดิน หนีไปลึกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สูบน้ำเข้ามาในนา ทำให้หอยขึ้นมานะครับ หอยขึ้นมาเป็ดก็จะได้กินหอยแล้วก็กินข้าวรวงในนาบ้าง ตรงนี้ก็เก็บข้าวไปแล้วละครับ มีการเผาตอซังข้าวแล้วนะครับ เตรียมที่จะทำนาใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ เป็ดที่จะไปส่งลูกค้านะครับ ต้องเน้นคุณภาพนะครับ เน้นตัวที่สวย ลูกค้าเห็นแล้วก็ โอ้ เกรด A นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อาจจะไล่เป็ดบางส่วนนะครับ มาจับเพื่อใส่ตะกร้าก่อนนะครับ ฝูงน้อยๆ เที่ยงๆแดดมันร้อนครับ แบ่งครึ่งจากอันนี้ก็ดี มันฝูงใหญ่ไป